สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ ที วี หนึ่งหกหก นะครับ ดาดันนะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดล็อตญี่ปุ่นนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ นี่ มาดูที่ตัวโมเดลกันก่อนครับ นี่ดาดันนะครับ ตัวนี้มีอยู่ สาม ชิ้นนะครับ โมเดลเสาฐานนะ ก็เป็นโจรภูเขาคนที่เลี้ยงลูฟี่กับพวกเอสซาโบออกมานะครับ ตอนเด็กนะ นี่ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีมากๆครับ เป็นตัวประกอบนะ อาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าใครเก็บสายแบบประวัติตอนเด็กอะไรเงี้ยก็น่าเก็บครับ นี่ตาปั๊มของเขาครับ แล้วก็ฐานนะ ไอ้เสา เสาก็จะเขียนไว้ว่า ยี่สิบเอ็ด เอฟ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เอ้ย ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบเอ็ด อ่าดูฐานดีกว่าเพื่อความชัวร์ นี่จะลิงก์กันเห็นไหมครับ ยี่สิบ เอฟ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเต็มๆครับ ไปครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ